สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนริมทางรถไฟมักกะสันนะครับ ซึ่งวันนี้เองทางแพทย์ชนบทจะมีการนำทีมนะครับมาตรวจโควิดให้กับชาวชุมชนแห่งนี้ครับ
รอบนี้เป็นปฏิบัติการครั้งที่สามนะครับ ซึ่งสองครั้งแรกเนี่ยเราก็พบอัตราการ ติดเชื้อ โควิดในพื้นที่ที่เราไปตรวจซึ่งเป็นชุมชนแออัดเนี่ยสูงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราตรวจไป ห้าหมื่น คนเจอไป เจ็ดพัน กว่าคน ซึ่งก็ถือว่าสูงมาก ครั้งนี้ก็มีทีมมาร่วมกัน สี่สิบ ทีมนะครับ เราก็จะทำอยู่ตามโมเดลที่เราวางแผนไว้ ก็คือ เราจะตรวจ เอ ที เค หรือ Rapid Test ให้ได้ประมาณ สอง สองแสนห้าหมื่น รายนะครับ แล้วก็ ทุกรายที่ positive ซึ่งอยู่ประมาณ สามหมื่น รายเนี่ย เราคิดว่า positive สัก สามหมื่น ราย เราก็จะ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้เขา ก็คือตรวจแบบละเอียดชัดเจนให้เขา ระหว่างที่รอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ถ้าใคร เข้าเกณฑ์ที่ควรได้ยา เช่นอายุมาก แล้วก็ มีโรคประจำตัว แล้วก็มีอาการ เราก็จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้เขาเลย เพราะโอกาสที่เขาจะเจอแพทย์อีก หรือว่าได้ ได้ ได้เข้าคิวไปหาโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีน้อย นี่จะเป็นคนด้อยโอกาส อ่า อยู่ในชุมชนแออัด การเข้าถึงบริการน้อยอยู่แล้ว
ครับหลังจากที่ทางชาวชุมชนนะครับได้เข้ามาลงทะเบียนกับทางกลุ่มแพทย์ชนบทนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเป็นข้อมูลไว้แล้วนะครับ เราก็จะมาสู่จุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่จะตรวจสวอปนะครับครับ ซึ่งขณะนี้ทางแพทย์ชนบทเองเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับในการที่จะทำการตรวจสวอปเนี่ยให้กับชาวชุมชนทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะเรียงไปตามลำดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ขณะที่ในส่วนของชุดเทสเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเขียนระบุตัวอักษรไว้นะครับว่า แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจะมีหมายเลขอะไรกำกับไว้ เพื่อที่จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะรอผลการตรวจสวอปครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพอสวมชุด เอ่อ พี พี อี เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะแทบดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการเขียนชื่อนะฮะไว้ที่ด้านหลังของชุด พี พี อี นะครับนะครับ เพื่อให้รู้ว่าคนนี้เป็นใครบ้าง อันนี้ใช่ไหมคุณหมอที่ว่าพอเราปิดใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า แล้วเราก็ต้องซีลอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ เพราะลมมันจะเข้า ผ่านหน้ากากเท่านั้น ลมมันจะไม่เข้าผ่าน ด้านข้างเลย
ทีมทีม
เพราะแค่มันเข้าด้านข้างได้
ทีมแพทย์ทุกคนต้องซีลอย่างนี้หมด
คือถ้าจุดเสี่ยงสูงเราต้องทำอย่างนี้เลย มีคนในหมู่บ้านมีคนในคอนโดเขาเป็นโควิด เราต้องไม่ไล่เขาออกจากหมู่บ้านออกจากคอนโด
อืม
ไม่ใช่ให้เขาไปนอนที่อื่นเพราะเรากลัว
ครับ ครับ
แต่เราจะช่วยเขายังไงต่างหากช่วยส่งข้าวส่งน้ำครับให้เขาอยู่ตรงนั้นได้
อืม
ช่วยให้เขาสามารถกักตัวเองได้
อืม
ด้วยความมิตรภาพโทรศัพท์คุยกันทักทายกันยังอยู่ดีใช่ไหมยังไหวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่หาเตียงไม่ได้เราคาดหวังสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นซึ่งมันจะเป็นพลังที่จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นในระยะยาวงั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องไม่แพนิคไม่ตกใจ
อืม
หัวใจคืออย่าแพร่เชื้อ
อืม
ให้กับคนรอบข้างคนในครอบครัว
ครับ
งั้นกักตัวเอง บอกกล่าวเรื่องนี้กับผู้คน ให้ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือการส่งอาหาร ถ้าหาเครื่องวัดความดัน หาเครื่องวัด ออกซิเจนซัตซื้อได้
ครับ
หรือว่ามีตัวประหลอดวัดไข้แล้วก็วัดมอนิเตอร์ตัวเอง หาฟ้าทลายโจรได้เอามากิน
อืม
ครับถ้าถ้าทุกคนดูแลตัวเองจะมี เราแล้วเราไม่ป่วยมาก โควิดก็หายเอง
อืม
ครับเจ็ดวัน ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นละ
อืมอืม
แต่ถ้าแย่ลงอันนี้เป็นเรื่องยากถ้าแย่ลงอันนี้ก็ต้อง
อืม
ดิ้นรนหาโรงพยาบาลซึ่งเป็นสิ่งที่หายากอันนี้หายากจริงๆกลับต่างจังหวัดได้กลับต่างจังหวัดต่างจังหวัดยังมีพื้นที่ โรงพยาบาลรองรับพอสมควร กลับไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนเอา
อืม ครับ
อันนี้เป็นความยากมากๆแต่ว่าถ้าทุกคนดูแลตัวเองได้มาก ความต้องการโรงพยาบาลก็จะลดลง
ครับ
โรงพยาบาลก็จะมีเตียงมากขึ้นสำหรับคนที่จำเป็นจริงๆอันนี้ก็เราก็หวังไว้เช่นนั้นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ